สวัสดีครับทุกคน ทุกคนครับผมได้ตัวนี้มาแล้วนะ ซึ่งใครที่ดูคลิปที่แล้วผมก็จะรู้นะว่าผม ฟาร์ม ผมจะรู้นะว่าผมได้มา แล้วแบบในรถก็ได้แนะนำมาแล้วนะว่าซื้อตัวอะไรคอมโบศูนย์หกแปดจะได้ตัวนี้มาได้ ก็มีสอนตัวนั้นให้ผมอธิบายไหม ที่เขียนแล้วว่าเออเดี๋ยวคุณไปดูไอ้คลิป ที่ผมทำตอนแรกแล้วกัน เพชรสี่ปก จะตีเพชรสี่น่าจะประมาณตรงนี้ได้ เพราะว่าเขาเป็นขาสั้นที่โจมตีไกล นี่ อุ้งเพชรสี่คือผมก็จะปล่อยตัวนี้สู้ไปนะ ถ้าไม่ไหวค่อยวาเลนไปคอน ไม่ทำยังไม่ไหววาเลนไปคอนตอนนี้ ไม่มีเพชรสี่เลยอ่ะ หรือว่าอัปเดตขั้นก่อนก็อาจจะพอได้ ผมก็จะตามหาเว็บคาเมล่านะ ไม่เล่น อ่า ห้องเล็ก ผมก็จะตามหา ไม่เก็บกินซื้อเอา ไปหาก็ได้ แต่ก็มี hyper เว้ยเพราะตอนนั้นผมว่าหาซื้อดีกว่า แต่ hyper ว่าผมจะสุ่มหาเองเลย คือผมก็อยากได้ hyper มากตอนเนี้ย คือคนอื่นเขามี แบบ เนี่ยแต่ผมจะต้องรีวิวตัวนี้ก่อนนะ เพราะผมได้มาโอ้โหเชี่ยอัพต่อไปโคตรเพลเลย โอ้แปลกชิบหายเลย แล้วเงินในกระเป๋าตอนนี้แปดสิบห้าบาท อือหือ damage อาจจะไม่พอนะทุกคน เพราะมันจะตี damage แค่ห้าร้อยนะ เวฟนะ อัพไม่ได้อีกโอ้โห ไหนจานช่าง เคลียร์มันก่อนสิเออเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน โอ้โหนี่มันเลือดเท่าไหร่ โอ้โห นี่อะอัพไปขั้นนั้น นี่น่าจะมีอ๋อนี่ไงมีชุดสี่มาแล้ว เนี่ย นี่คือตัวโจมตีทะลุนะ ก็มีมันที่เรียบร้อยนะก็น่าจะเป็นวนจากตอนหน้าจอป่ะ อืม ผมว่าใช้งานได้ตัวนี้ แต่ การมั่นคงก็ต้องมีระเบิด ถึงจะมั่นคงได้ดีที่สุด เพราะนี่คือตัวละครที่ พูดไม่ออกครับ มันโหดจนผมพูดไม่ออกอะไอ้เหี้ยโกนชิบหายเลย ผมแบบบอกเลยนะว่าโกนมาก ยังอยู่ ที่ใด ที่ใด วันพ่อตัดสินมหารัตภัยตะเกคุณ ก็คือตอนนี้เราเป็นคนแบบนะ คือตัวนี้เหรออืมน่าจะอัพแพอยู่มัน กี่ขั้นวะ น่าจะแพในบขั้นแรกก็เป็นพันเสียนี้อะไรเนี่ย เพลงชิบหายเลย คือเรเบคอนคือแนะนำนะได้อย่าขายเว้ย เพราะมันสามารถทำให้คุณอาจจะได้ตัวนี้มาแบบ easy easy เลยก็ได้ มันก็คือโมเดลคาเมล่าแหละเข้ามา rework ใหม่ คือส่วนตัวใช่เลยเว้ย อาจจะแบบ ตัดส่วนก้อนทิ้งใหม่ อาจจะเติมก้อนนี้มาเพราะว่าก้อนนี้ก็เหมือนคาเมล่าเลย อืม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  ตอนนี้คือเจ้าตัวนี้ก็มีระยะ สองจุดแปดนี่คือมีบทนะถ้ามีบทระยะ ตัวนี้ใช่ป่ะแต่ตัวนี้ถ้ามีบทระยะเท่าไหร่กันเชียว What อ๋อ แบบนั้น auto skip มาเลย ในเมื่อตัวละครผมมันโกงสักขนาดนี้ ไม่รอดไม่พูดไม่พูดไม่จาใครเลย ร้องไห้แทนฮ่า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  โอ้โหปรับร้านทำไมวะเนี่ยก็ไม่จะเปลี่ยน เปลี่ยนเพลงแบบนี้ อืมต้องเราเว็บต่อไปก่อน แล้วก็ต้องเห็นการตัดสายซึ่งไม่ได้จะตีอะไรเลยครับ แต่ก็เราไปดูที่ดู โอ้ยมอมจะนี้ไปช่วยคนเว้ย แต่อันนี้ก็คือการรีวิวตัวละครนะ ว่าถ้า auto skip เดี๋ยวมันจะไหวของพัซแมนกับท็อปสิตไหม ท็อปสิตไม่ได้อัพลนแต่ว่าพัซแมนอัพลนอยู่ โอ้ยาสามวนเหรอ สามวนแต่แต่ว่าวนแรกจะเป็นการโจมตีสองรูปแบบ ที่ บี เอ วี มาใหม่เฮ้ยมีช่องสองเปลี่ยนไป โอ้โห ว้าว ว้าว ว้าวทุกคนครับนี่ครับสีขาว น่าจะเป็น เอ โอ อี ป่ะ สีขาวเขาเป็น เอ โอ อี สีม่วงก็คือเป็นสีแน่นอน เพราะว่าเห็นไหมเขาว่าเป็นตัวติดทะลุเว้ย เป็นสิบตัวติดทะลุโอเคใช่แล้วครับ โอ้โหแต่คัดต่อไปไม่ไม่ถูกแล้วนะ แพ้ชิบ ตอนนี้ตัวเมนผมก็อัพแพงเหมือนกัน โอ้ว้าวอัพแพงใช้ได้ไหมเนี่ย ใช่ครับอัพแพงมาก อัพแพงชิบเลย ว้าวดีนี่ขั้นนรกอะอัพบิชั่นยืน นี่ตัวนี้โกนฮะตัวนี้โกนอยู่นะตัวตัวนี้โกนอยู่ แต่ผมไม่อยากเสี่ยงไง ผมว่าตัวนี้อาจจะต้องใช้คอมโบเว้ย เพราะว่า damage เขาไม่ค่อยแรง ใช่ครับ damage เขาไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ damage เขาอยู่แค่ว่าห้าพันเองนะ damage เขาแค่ห้าพันไม่ค่อยแรง ถ้าให้แรงก็ต้องเป็นแบบ พูดอะไรอ่ะก็อตลี่อ่ะเออ แต่ตัวนี้ damage ไม่ค่อยแรงนะทุกคน เดี๋ยวนะเดี๋ยวดู damage เท่าไหร่นะอันนี้ห้าพันใช่ปะ เดี๋ยวตอนดู damage เท่าไหร่นะผมก็ลืมกดดูเหมือนกัน เดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกันนะ เหมือน damage จะ ห้าพันปะ ว่ามันตาฝาดวะขอเล่นตาดีจบก่อนแล้วกัน ไม่ต้องกลัวว่าจะนาน เพราะผมที่ตึงจัดประหลัดจะพูดหรือว่าตึงครับ ผมมันตึงอยู่แล้วครับ กินขาตะไคร้มาเยอะ ก็เลยตึงไง ตึงทั้งแขนเลยอะ เอาตัวหนึ่งให้ตันก่อนนะนี่ครับคือตัวละครที่ผมว่าน่ากลัวนะ นี่น่าจะมาขั้นสุดท้ายปะเพราะว่าอัพโคตรแพง ใช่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  อันนี้จะรับบทสีก็จะกลายเป็นห้าสอง ห้าใช่ครับ นี่คือขั้นสุดท้ายนะอัพต่อไปเป็นขั้นสุดท้ายเหมือนเงิน แกงชีเลย มา กินด้วยขั้นสุดท้ายโอ้โห ครอบคลุมครับ ก็คือเป็นระยะที่คนจะกว้างแล้วนะ มี เอ โอ อี มีเพชรสี่ด้วย มีการโจมตีทะลุกับ เอ โอ อี มีสามมีสองการโจมตีด้วย ก็ก็โกงแหละแต่ก็ไม่ได้โกงเท่าไอ้ไททันอื่นเลย แต่มันก็ไม่ได้โกงนะผมว่าตัวนี้โกงที่สุดแล้วเหมาะในการใช้แบบนี้ในการฟาร์มมากที่สุดแล้วเว้ย จะได้เป็นอย่าง คอมโบกับตัวนี้ครับบอกเลย easy มาผมจะใช้ตัวนี้ในการผ่านแบบนี้พี่ดูนะ ผมดูก็คิดว่าหายากแล้ว จะเก่งลำดับที่หาได้ไหม เขาอัพขั้นสุดท้ายแพงนะแต่ขั้น ถึงขั้นสองไม่แพงครับ ออโต้เลยครับ ผมมั่นใจ ว่าน่าจะไม่ค่อยผ่าน แล้วผมจะวางแบบ เรียกได้ว่า คือชื่อแมงบอดแล้วไม่ไหวแน่ๆครับ ชื่อแมงไม่ไหวครับแต่คอมโบไหว อันนี้หรอเราไม่คอมโบเลย คอมโบก็น่าจะรอดปะ เออ แต่ผมอยากจะลองดูว่าตัวนี้มันเมนไหวไหม ถ้ามีแค่ตัวเดียวไหวแล้วอะไม่พลาดเลย แล้วจะมีบะหมี่ดักนะเว้ย มาดูกันซิว่าจะไหวไหม ก็ไหวแหละเออน่าจะไหวอะเพราะว่าหาขั้นยาก ไม่ไหวแล้ว หายากแต่การโจมตีไก่ออก มามามา นี่คือการโจมตีที่โกงมากที่สุดในเกมเลยแล้ว แล้วก็เจอเพชรเกนะทุกคน หลวงพ่อพระพระศาสดา มันจะมาจากที่ใดผมร้องไม่ค่อยได้นะ เฮ้ยมันง่ายอยู่นะเนี่ย wave สามสิบเป็น easy เลยอะ ถ้าเจอบอสไม่รู้ไหวไหมนะแต่ผมจะ auto สี่สิบ wave เพราะว่ากับคู่แล้วก็ auto สิบ wave ไหว เดี๋ยวผมไม่รู้นะว่าไอ้แกนนี้จะ auto สิบ wave รอดไหม เพราะว่านี่มันไม่ใช่ godly ไง แต่มันก็ไม่ใช่ไอ้ไก่ สุดได้ ที่ไร ตัวนี้ก็เรียกว่าโกนอยู่นะ ก็น่าจะไหวแหละเออ อันนี้คือสู้เดี่ยวแล้วเนี่ย สู้เดี่ยวก็น่าจะไหวเดี๋ยวถ้ามาหลายคนผมว่าไม่เหลือ สู้เดี่ยวบอดเลยชิวๆครับแต่จะสู้หลายคนบอดเลยไม่เหลือแน่นอนครับ ใครไม่เหลือหรอผมหรอไม่เหลือใช่ครับผมนี่แหละจะไม่เหลือ เพราะถ้าสู้หลายคนเหมือนจะไม่ค่อยไหว ตัวนี้คือแบบไม่ค่อยได้นะ มีปัญหาตอน damage damage เขาไม่ค่อยแรง แต่ว่า เขาก็ยังใช้งานได้อยู่นะทุกคนเพราะว่าเขาคือตัวละครที่หายากมาก ตั้งแต่ตอนไอ้ godly ที่แบบตอนนี้ยังมาไม่ครบเลยตัวนี้โกนกว่า godly แหละ พอ godly มาครบปุ๊บตัวนี้ดูไก่กว่า godly ก็จะเป็นแบบนั้นปะ ถ้ามันโหดกว่า godly ก็คือจะมีแต่คนเกลียด godly เว้ย โหระยะเอวนี้กว้างมาก เรียกว่า เดี๋ยวนั้นตัวเขาจีป๊อปไม่ใหญ่มากโอเคกำลังจะพูดเลยว่าจีป๊อปไม่ใหญ่มากสู้มาไม่ได้แล้ว กำลังจะชมเรื่องจีป๊อปเลยว่าจีป๊อปไม่ใหญ่มาก เราจะทำจุดไหนไม่ได้ นี่เขาเป็นคนระยะเขากว้างนะ อัพก็ไม่ได้แพงมากนะทุกคน อัพถูกเลยแหละ ก็ไม่ได้ถูกเกินไปแล้วคุณการ นี่คือเมื่อเป็นสกิปปี้ทอยเล็ตก็อาจจะต้องดูประมาณประมาณนี้ ผมไม่รู้ว่ามันฟันนี่โกนไหม เพราะยังไม่มีเงินเพราะว่าผมไม่มีดวง ผมไม่มีเงินในการเปิดหามันฟันนี่เลย พอดีดวงผมไม่มีครับ ผมมันจน ดวงผมไม่มี ผมมีแค่ฝีมือการเล่นผมไม่มีฝีมือดวงเลย ก็คือดูสนามเรียนดวน ว่า เย้ สัญญา โอเคครับทุกคนผมว่านะ ที่จะผมมาตอนนี้คือ ว่า ประมาณนี้ครับ อืมคุณพระพระมหาสุด ที่พอไว้ ก็เรียกได้ว่าไม่แพงมากนะ การลงก็ถูกการอัปเกรดก็ถูกนะ มันก็ไม่ได้โคตรจะโหดโคตรโหดของโคตรจะแพง เรียนเมื่อกี้ยังเสียวอยู่เลย ก็ต้องลงตรงนี้ใหม่นะครับโอเคนะ ก็จะประมาณนี้นะที่ผมว่านะ ไม่รู้ว่ามันจะที่รู้สิบห้าตัวครบ auto skip เลยนะ ถ้าไม่ไหวก็แสดงว่าตัวนี้อาจจะ หาตัวต้องจะหาตัว combo ถึงจะโหดนะ ไม่ขนาดผมไม่หาตัว combo แล้วเนี่ยก็เรียกได้ว่าทำผลงานได้ดีแหละ ทำผลงานได้ดีแต่ผลงานนี้ ไม่ได้ไม่ครับไม่ครับอ๋อนี่ไง เจ้า ยังไม่ออก ไม่ได้เรียน อืม รู้สึกเหมือนจะไม่ค่อยไหวนะ เฮ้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  อ๋อไหวอยู่โอเค เพราะตัวนี้ก็โกใช้ได้ครับผม สามหมื่นห้าพัน แต่การโจมตีก็เก่งใช้ได้ ระวังแรง แต่ว่าส่วนมากมันก็ไม่น่าจะแรงหรอกมันก็แรงมากกว่าเว้ย เออมันเพราะว่าตัวที่แบบที่คือคือสีเริ่มสีเริ่มผลงานมากๆเริ่มมีหลับแล้วครับ ก็ต้องหนีไปก่อนสตอมไม่ได้แฮะ ที่ยูโฟรอบไปมากดปุ่ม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 เนี่ย คือหลับแบบ auto skip เลย ก็เป็นตัวที่ขัดข้องมากมาก ตอนนี้ก็ยัง easy โอ้โหแสงสีแรก เราเป็นเจ้าทอยเล็ต เฮ้ยไม่ใช่ทอยเล็ตดีกว่า โอ้ยไม่ใช่บอย ไข่คือล้มละลาย เฮ้ยสปอนอีเตอร์มาเด่นมาก ในเมื่อไม่ไหวครับทุกคนครับผมก็ต้องไป แต่ผมก็ว่าตัวนี้ไม่ไม่ ก็คงไหวอยู่แหละ แค่อาจจะเคลียร์มันไม่ทัน ตอนนี้คือ auto เวฟพอได้ แต่ตอนนี้เขาเริ่มมีตัว auto แล้วนี่ไงตัว auto จะชิลเลยอะ ว่า ไหวเว้ย เฮ้ย ตอนแรกเหมือนจะหลุดนะเนี่ยแต่ก็ไหวครับ ว่าตอนนี้เราต้องหาจุดรอที่ดีกว่านี้ดีกว่า อ๋อโอเคครับผมได้ อืมวันพอคุณแฮนสี วันพอคุณสีวันผมแฮน วัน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 เจอชี้ใจ อาจจะไม่รอดในเว็บ เพราะมันเหลือดำๆผมไม่หันเลย ทุกคนครับปัญหาคือหลับด้วยครับ น่าจะไม่รอดอ่ะทุกคน เพราะว่ามันหลับกันชิลเลยนะ มันหลับกันสนุกเลยครับทุกคน เฮ้ยไหวอยู่เฉยไหวเฉย เจ้ากิจโอเคแต่เขาก็เจ้ากิจนะ เพราะว่ามันเอ้ยไหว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  เฮ้ยแต่ว่ามันหลับกันบ่อยอยู่นะทุกคนมันก็อาจจะไม่ไหวจังหวะนี้นะ นี่คือผมยังไม่ได้เลือก auto เลยนะเนี่ย ผมจะรอดูว่ามันจะผ่านไหม เหมือนเขาจะไม่สามารถนี่ครับเขาก็ stun ไม่ได้ เฮ้ย จบแล้วจะ stun ไม่ได้ จะหลับเพราะว่าโดน stun นี่แหละครับทุกคน ว่าแพ้ครับนะ แพ้แน่ๆครับถ้าเกิด auto นะ ยังไงก็แพ้ ก็จะ auto ตามไป จะตัดสินใจตอนนี้ครับทุกคน ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม เนี่ยรู้สึกว่าตอนนี้เราเหลือน้อยนะ ก็จะแตกอยู่แหละ ก็มันแตกมันเอ้ย เชื่อทันเหรอ เฮ้ยตัวนี้เทพตัวนี้เก่งอยู่นะ เพราะเป็นสแมนตัวเดียวไม่ไหวนะครับทุกคนสู้ผม เก่งมาก ตัวนี้สู้ได้ดีที่สุดจริงแต่เขาจะสู้ผมไม่ได้ ไหวไหวไหว รอดแน่นอนแต่ที่ผมเคยอย่างนี้ ผมว่าน่าจะรอดเวฟนี้แหละ เวฟหกสิบไม่น่ารอดอ่ะ น่าจะไปได้ไกลสุดๆน่าจะสุดแต่ไม่ชนะครับ ทุกคนเราเลือดเยอะมาก แต่เขาจะมีตรงนี้นี่ไงไม่ไหวจริงด้วย แต่ว่าจะไม่ทันได้ไปเลยอ่ะ จะปวดครับก็เล่นระดับลง อืม อืม อาจจะต้องมีการขายนะแล้วก็ ไปวานผมไหว ผมว่าอย่างนั้นอ่ะโอ้ยทุกคนดูดิ ระยะไม่ค่อยไหวกันแล้วอ่ะ ขายแน่นอน ขายเลยครับ ใครใจเนี่ย น้องโคเชียง นั้น เจลีโยเจที่เจ ไม่น่ารอดทุกคน ไม่รอดแน่ๆเลยว่ะ นี่ขนาดผมเข้าสู่กันมาแล้วเนี่ย ไม่เหลือครับทุกคนพวก damage เขาน้อยเกินไป ไม่รอดแน่ๆเลยอ่ะโอ้ไม่ ตัวอันนี้ไม่รอดนะทุกคนแต่น่าจะไหวแหละ ถ้าเกิดผมไม่ auto ตอน wave เก้าสิบห้าก็ไหวแน่ๆครับ แต่ว่าผม auto skip ตอนนั้นว่าตัวนี้เก่งนะทุกคนอาจจะมีเวลาให้เขาพัดนะถ้ามีเวลาให้เขาพัดก็จะเป็นแบบที่ผมโดนเมื่อกี้เลยนะ มันก็จะยากๆหน่อยอ่ะทุกคน มา ก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับผู้เล่น แบบบางคนเลย ผมจะรอเอาตัวนี้ไปลงอินเลนะ น่าจะวันนี้ไม่ก็พรุ่งนี้แหละนะถ้าเกิดผมมีเวลาว่างนะ ทุกคนครับไปครับทุกคน ต้องคอยดูด้วยนะว่าจะเหมาะไหมวันนี้ บายแล้วครับบาย โอ้บายครับ บายครับทุกคน